เขาเกี่ยวเขามามือมันลักเจาะยางเลย
คันเพิ่นบ่มากันลุยเกี่ยวแล้วแหละ
เจาะมันตีนมันถามมันนั่นแล้ว
นี่ไงบอกว่าไม่รถไม่เกี่ยวไม่มาก็คนลุยเลย
เบอร์โทรก็ได้ก็โทรเจ้าจอดไว้ใส่รถเกี่ยวเขาเจ้า ไปขับมาเลยเฮาอื่น เขาบ่มาก็จะไปขับเอาเลยอื่นขับบ่เป็นก็จะไปขับมากุญแจเขาจะว่า แต่ไทยบ้านนอกเต้าขึ้นมือเดียวแล้วก็ยังโอ้ยขับเคลื่อนสองล้อไปแล้วเราหมุนไหลไหลไหลเลยบ่เล่นรถ โอ้ยเขาขับเคลื่อนสี่ล้อเพิ่นขึ้นไปเพิ่นใส่ไปปรับอีท่าอะไรไปจัก ขับเคลื่อนสองล้อหมุนอยู่ไหลไหลอยู่แจให้หน้านะ โอ้ยเราก็บ่มาจากเถื่อเราคือหมุนอยู่บ่ตะหม่องเก่าอยู่ แช่บ่ตำมะกอก นอนใส่เจ้ามื้อนี้ ถูกบังคับอีกได้ไหมเขาว่า เลื่อยไม้เบิดคืนนี่ตอนมื้อนี้นะแม่นบ่ ไปนอนฟังเครื่องเลื่อยไม้นะบึมบึมนั่นนะ ถ่ายคลิปไว้ได้ไหมเจ้ากัน ถ่ายคลิป อันนี้เราก็อยู่นี่นะ ถ่ายคลิปไว้แล้วเบิ่งได้ไหมเจ้า8 นาทีลงช่องเรา
19 นาฬิกานะครับตอนนี้ครับ
โอ้มื้ออื่นครับเมื่อวานนะเมื่อคืนนะก็กลับออกจากพีแต่2 ทุ่มมันบ่
3 ทุ่ม
2 ทุ่มกว่าบัดนี้มื้อนี้ยังเว้นอยู่เด้นี่
กินให้อิ่มเด้อกินข้าวอิ่มกันสุขุสุข
โอ้ยข่อยบ่ง่วงดอกข่อยง่วงข่อยก็จอดข้างทางนอนซุเจ้าก็บ่ได้ฮอดบ้านจักเที่ยแล้วแต่ข่อยง่วงนะ
ลุงพลนะไม่มีง่วงหรอก ไปใต้พิสูจน์มาแล้ว
ไม่เมื่อคืนมีเป๋อยู่นะ
ไอ้เป๋ขับรถกลางคืนนะขับ เกินสีแดงน่ะถ้าไปอยู่ข้างเส้นขาวข้างๆเนี่ยแวบแน่นอนครับ มันถนนมันไม่ดีเท่าไหร่ แสงไม่มี
ชะลอชะลอเป็นอะไรดูง่วงนอน
ชะลอช่วงไหน
นี่ช่วงนึงผมลองอยู่ ลุงไหวไหม
โอ้ยก่อนถึงไฟแดงใบพัดเจ้าเรียกค่อยนะ ไม่ไหวบอกเด้อไม่ไหวบอกเด้อ
ยายจำลองโกนแล้ว
โอ้ยสหายข่อยมันก็โกนแล้วเนาะโกนไปเหอะเราก็ได้ว่าแต่ข่อยเปิดหนังปั๊บแล้วก็ลงไหลปุ๊บเลย โอ้ย ว่าสิไหลไม่ฮอดแน่นเนี่ยขึ้นมาผัดเปิด
กินข้าวยัง
ข่อยก็สิเปิดหนังตลอดข่อยสิ ใส่แผนเนี่ยบัดนี้ ผู้ใดบ่ลงไหลก็ลองมันติดแดงหมดแล้ว
มีค่ะ
โอ้ยลงไหลคนไฟบินเตะตุบตับตุบตับอยู่นี่โกนขา ขาอยู่ข้างๆนะโอ้ย
โอ้ยพี่ละวันหลับเลยอ่ะ
ฮะ
ไฟบินก็บินเออหลับ
อันนี้ก็รับบ่นั่งอยู่ท้ายก็รับอยู่บ่ โอ้ย
เอาน้ำแข็งบอก
สงสัยสิเมื่อยมื้อนี้แห้งสิบ่เมื่อยแห้งบ่มื้อนี้
น้ำแข็งนะ
เข่า3ไร่กว่าเจ้าเกี่ยวเลยนะป้าจักคนเนี่ย6 7 คน6 6 7 42โอ้42คนก็พอแล้วอยู่ดอก ไม่ได้รถสีเข่ามาแล้วพุ่นน่ะพุ่นพี่น้องแม่นบ่น่ะ ผู้ใดรถเกี่ยวเข่าน่ะพุ่น
เออแม่นแม่น แม่น เอารถไถเหรอ
รถไถเขาไปแก้เขา
มีไหมน้ำแข็ง
โอ้ยเกี่ยวยามกลางคืนบ่คักกระดอแล้ว บอกเขาเกี่ยวยามกลางเว้นน่ะเด้อ เขาจะไปเบิ่ง
ไม่เอาปีมีครั้งหนึ่งไม่คุ้ม
ยามกลางคืนมันก็กวักเอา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 อย่างเดียวเนาะ
หนูว่าเอากระติกที่หนูเอามาก็ยกขึ้นบนรถ
ประมาณ ล้านกว่าๆนี่แหละ มันมีหลายรุ่น มันมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่มีหลายรุ่น
เหมือนพระเอกเลยผมว่า
ถ้าเขาตั้งนะพ่อจ้างมันอยู่ดอกเขาตั้งถ้าเป็นเขาดอพ่อจ้างถ้าเป็นเขาก็คอแต่เบิ่งเอา
อิ่มหรือยังข้าว
ถิ่มเครื่องนึง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ยังสิมาเกี่ยวยังมาขึ้นแบบนี้โอ้ยดูทางแล้วมันแล่นลอยได้มันสิแล่นลอย
จ้าจ้า
บุ่ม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  เกี่ยวยังมาขึ้นบ่ละเอียดตัวลุงจิม มันเร่งเครื่องได้เพราะเครื่องมันเย็นเนี่ยมันก็นำเอาเลยคือจังคนนี่แล้ว เขาลองเกี่ยวเข่าตากแดดมันได้หั่น เจ้าก็หาห่มเลย รุ่นใหญ่สุดมั้งนั่นนะ รุ่นใหญ่สุด ข่อยก็มานั่งเยอะข่อยนั่ง ข่อยก็นั่งเอาเลิกเอาไส้เยอะอยู่ศูนย์มัน เบิ่งนั่งเบิ่งก่อนนะ มาแต่เข้าศูนย์ปั๊บก็ขึ้นปั๊บเลยขอนั่งในเด้อ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจะซื้อรถไถรถเกี่ยวข้าวให้
ไผละสิครับให้เจ้าเบิ่ง ฮะ โอ้ มือละเท่าไหร่เนาะค่าแรงน่ะสิไปขับให้
อิ่มหรือยังอิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังอร่อยไหมปลาเผา
หนึ่งสักวันหนึ่งสิซื้อ
ค่ะค่ะ ไม่เป็นไรป้าออนกินตอนไหนก็ได้ อยากให้ทุกคนนะคะ วันนี้ช่วยป้าออนเกี่ยวข้าวที่สุดที่สุดเลย ค่ะ กินให้อิ่มเด้อพ่อเด้อ น้ำเย็นๆนี่นะน้ำแข็งก็อยู่ในกระติกนี่เด้อ เห็นไหมน้ำแข็ง <laughs> อยู่ในกระติก กระติกที่ยกนั่นก็ขึ้นมาตอนยกขึ้นรถก็เต็มนะกระติกน้ำแข็ง บัดนี้เศร้าเว้าแล้ว สงสัยหิวแล้วบัดนี้ เพิ่นเศร้าเว้าแล้วเพิ่นหิวแล้ว มาดิ มาดิ เมื่อยเว้าแล้วกินแล้วบัดนี้ เออ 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 เสียงผู้ใดคือหล่อแท้ ว้า เสียงลุงจิม ป้าก็มองอยู่ว่าเสียงใครเนาะว่าซั่น
ขนาดเสียงหัวเราะยังเพราะเลยนะ
เมื่อน่า
ถ้าพูดนี่ นี่ แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวจะพูดอะไรนิดนึง เกี่ยวกับ นาป้าอรอย่างนี้เนาะ ป้าอรเนาะ ผมก็ไม่ได้ทำเยอะหรอก ทำไปแล้วก็หงายหลังไปด้วย เพราะว่าเราคนไม่มีแรง คนไม่ค่อยมีแรง แต่ช่วงเช้าก็เกี่ยวได้หน่อยนึงเนาะ แต่พอมาช่วงเที่ยงถึงบ่ายก็หลอยนอนตามคันแทนา คือขี้กระเดือนเนี่ยนะ มนไป ตามเฟื่องมนเลย เอาหัวซุบใส่ โอ้ย อันนี้เขามีคนมาแอบทำคลิปผมตอนผมนอนมาเลยนะ ไปถ่ายแม่ลุงจิมมี่แล้วนอนนะ โอ้ย สองส่องสามส่องมาถ่าย เฮาสิตื่นก็บ่ให้เฮาตื่น ทำท่านอนเพิ่นว่า ทำท่าอีก เออ ใครอยากดูว่าลุงจิมมี่นอนตอนไหน ไปดูช่องป้าอ่อนเด้อ